สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเนี่ยเราควรจะได้ยินได้ฟังนั้นก็คือเรื่องของธรรมะ เพราะว่าธรรมะเนี่ย ทำให้เรารู้จัก คิดพิจารณา แล้วก็นำเอาไปปฏิบัติ เพื่อเป็นการ แก้ปัญหาตัวเรา แล้วก็ช่วย แนะนำ ให้กับคนรอบข้างรอบตัวเรา จะว่าไปแล้วธรรมะเนี่ย เกื้อกูลทั้งตัวเราแล้วก็ทั้งคนรอบข้าง รวมทั้งคนในโลกนี้ด้วย ในสังคม ในที่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ถ้าว่าไม่มีธรรมะอยู่เนี่ย มันก็จะมีแต่ปัญหา มีแต่เรื่องวุ่นวาย ถ้าเราฟังธรรมะ แล้วก็นำไปขบคิดแล้วก็นำเอาไปปฏิบัติเนี่ย เราจะแก้ปัญหาชีวิตเราได้ แล้วก็อยู่ในโลกเนี่ยอย่างคนที่ ไม่มีปัญหาอยู่เหนือโลก อยู่เหนือปัญหา เดี๋ยวนี้ก็ เคยได้ยินได้ฟังบ่อยๆว่า โลกเรานี่มันวุ่นวายเนาะ โลกเรามีแต่ปัญหา ไม่เห็นไม่มีความสงบเลย ไม่สงบมีแต่ความวุ่นวาย เรามักจะมองว่าโลกวุ่นวาย โลกมีแต่ปัญหา แม้แต่บุคคลในโลกเนี่ย ก็มีปัญหา คนเนี่ยมีปัญหาคนนู้นก็มีปัญหาคนนี้ก็มีปัญหามีแต่ความวุ่นวาย เรามองแต่สิ่งภายนอกทั้งนั้นเลย อันที่จริงเนี่ยเราลองคิดดูดีๆนะ โลกเนี่ยเขาไม่ได้วุ่นวายหรอก โลกไม่ได้มีปัญหา เขาเป็นอย่างนั้นเอง ตั้งแต่ ก่อนเราเกิดมาเนี่ย โลกเขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วคือมันไม่เที่ยง มีความไม่แน่นอนอยู่เสมอๆโลกนี้ไม่คงที่ โลกนี้มีแต่ทุกข์ที่บีบคั้น ไม่มีใครสามารถควบคุมโลกให้ได้อย่างใจเราได้ อันนั้นเราคิดว่ามันคือปัญหา และคนที่อยู่ในโลกเนี่ยพลอยที่จะเปลี่ยนแปลง มีแต่ความทุกข์ แล้วก็ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครถ้าคนทั้งโลกเนี่ยก็เป็นอย่างนี้แหละมีแต่ความไม่เที่ยงมีแต่ทุกข์บีบคั้น เป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้เขาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ก่อนที่เราเกิดมาก่อนที่จะเกิดมาโลกก็เป็นอย่างนี้ เราตายไปเนี่ยโลกก็เป็นอย่างนี้ ก็ต้องไม่เที่ยงอยู่อย่างนี้แหละ เป็นทุกข์บีบคั้นอยู่อย่างนี้แหละบังคับบัญชาอยู่อย่างนี้แหละ เนี่ยเราต้องเข้าใจโลกเราต้องรู้ให้ดีว่า โลกผิดหรือเราผิด เราเข้าใจไม่ถูกต้องเอง เราก็อยากให้ทุกอย่างได้อย่างใจเรา เพราะเราไม่เข้าใจตัวเรา ไม่เข้าใจชีวิตแล้วก็ไม่เข้าใจคนอื่นที่อยู่ในโลกนี้ด้วย เราไม่ได้ให้หนีปัญหา เราไม่ได้หนีโลกพระเจ้าไม่ได้สรรเสริญคนที่หนีปัญหาหรือหนีโลก ท่านไม่สอนอย่างนั้น แต่ท่านสอนให้เราอยู่ในโลก อย่างรู้เท่าทัน แล้วก็ไม่ปล่อยให้โลกนี้ขบกัดจนเราต้องเป็นทุกข์ เหมือนอย่างกับ ลิ้นงูเนี่ยอยู่ในปากของงูท่ามกลางเขี้ยวของงูเนี่ย ลิ้นงูเนี่ยย่อมไม่ถูกเขี้ยวของงูขบได้ฉันใด เราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราอยู่ในโลกนี้ ด้วยความรู้เท่าทันโลกแล้วก็ เราจะไม่มีปัญหาเลยนะ เราจะเข้าใจโลกและเข้าใจตัวเราเอง เราจะต้องมีการศึกษาชีวิตศึกษาตัวเราว่าเราผิดหรือโลกผิดเราผิดหรือเขาผิด เราต้องศึกษาตัวเราก่อน ที่จริงการศึกษาตัวเราเนี่ยคือการศึกษาชีวิตเป็นวิชาเอกเลยก็ว่าได้ แต่การศึกษาชีวิตศึกษาตัวเราเนี่ย บางทีเราต้องอาศัยการปลีกตัวบ้าง ต้องปลีกตัว ที่เขาเรียกว่าไปปฏิบัติธรรมอะไรทำนองนั้นแหละ ปลีกตัวปลีกวิเวกเพื่อจะไปดูตัวเราเอง ให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก็ดีนะ การได้ปลีกวิเวกปลีกตัวไปเป็นบางครั้งคราวเนี่ยก็มีประโยชน์สำหรับเรา อย่างน้อยเราได้เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมไปอยู่ในที่สงบสงัดวิเวก ที่มันสงบเงียบบางทีทำให้ใจเราเนี่ยสงบได้เหมือนกัน ถ้าใจเราไม่สงบเนี่ย เราจะไม่เห็นใจเราเลยเราจะวุ่นวาย ไปตามเหตุการณ์ต่างๆ การปลีกทำให้เราได้พบกับความสงบได้ แต่ก็เป็นบางคนนะบางคนแม้ว่า ไปอยู่ในที่สงบแล้วแต่ใจยังวุ่นวายก็มี แต่ส่วนมากก็ต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมถ้าสิ่งแวดล้อมสงบใจเราก็พลอยสงบไปด้วย ได้เปลี่ยนบรรยากาศ ได้เปลี่ยนไปปฏิบัติธรรมบ้าง บางทีเราไป ปฏิบัติธรรมเนี่ยปลีกตัวไปเนี่ยเราได้พบกับครูบาอาจารย์คอยให้คำแนะนำให้กำลังใจได้พบเพื่อนญาติธรรมที่เขาร่วมปฏิบัติอยู่ด้วยกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีมีประโยชน์สำหรับเราด้วย และที่สำคัญที่สุดก็คือ การได้ปลีกตัวไปปฏิบัติเนี่ย มันทำให้เราได้กลับมาดูตัวเราเอง อย่างต่อเนื่อง ย้อนกลับมาดูจิตดูใจของเรา ดูได้ต่อเนื่อง นานๆเนี่ย มันจะเห็นจิตใจเราที่ ละเอียดเห็นอารมณ์ละเอียดในจิตใจเรา จะเข้าใจจิตใจเรามากยิ่งขึ้นเพราะเราได้มีโอกาส ดูจิตดูใจเราได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยอาศัยการเจริญสตินี่แหละ จะเข้าใจตัวเรามากยิ่งขึ้น ถ้าเราอยู่ที่บ้าน หรืออยู่ที่เมืองที่ทำงาน เราก็จะไม่ได้ดูตัวเราอย่างต่อเนื่องหรอกเรามักจะมีหน้าที่ต่างๆมากมาย มีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องที่จะต้องคิดก็มีมากเรื่องที่จะต้องทำก็มีมาก ก็ดูตัวเองได้แค่ชั่วพักชั่วครู่ แล้วก็หลงไปกับสิ่งแวดล้อมสิ่งภายนอกตัวเรา บางทีมันก็ไม่ค่อยได้ผล เพราะนั้นการปลีกตัวไปแต่ละครั้งแต่ละคราวเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์แต่ก็ไม่ได้หมายถึงการหนีโลกนะไม่ได้หนีโลกไม่ได้หนีปัญหา ไม่ได้หนีงานหนีการ แต่ไปเพื่อฝึกฝนจิตใจเรา แล้วเราก็กลับมาอยู่ที่บ้านที่เมืองเราตามปกติ สิ่งเหล่านี้แม้แต่ พระพุทธเจ้าท่านก็สรรเสริญ ในการปลีกตัวในแต่ละครั้งเนี่ย พระพุทธองค์ท่านมักจะตรัสสอนสาวกไว้บ่อยๆว่า นู่นป่านู่นโคนไม้ นู่นเรือนร้างว่างเปล่าเนี่ย คือท่านจะไม่ให้คลุกคลีกัน ให้ปลีกตัวไป ไม่สรรเสริญการคลุกคลีกัน นำมาซึ่งปัญหาซึ่งความวุ่นวาย จนบางครั้งก็ คำสอนในทางพุทธศาสนา บางคนก็มีการกล่าวตูว่าโอ้ศาสนาพุทธเนี่ย สอนให้หนีโลก การไปปฏิบัติในการหนีโลก หนีปัญหา หนีหน้าที่การงาน สอนให้เห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ผู้อื่น เอาตัวรอดแต่ฝ่ายเดียวเนี่ย จะได้ทำเข้าใจอย่างนั้นไหม ก็มีนะมีคนกล่าวตูเนี่ยสอนให้หนีโลกให้หนีปัญหาให้เอาตัวรอดให้เห็นแก่ตัว สู้ศาสนาที่เขานับถือไม่ได้ ศาสนาที่เขานับถือเนี่ย มักจะ มุ่งที่จะช่วยคนอื่นก่อน แล้วถึงจะมาช่วยตัวเราช่วยคนอื่นให้รอดก่อน ตัวเราที่หลัง นี่แสดงว่าไม่เห็นแก่ตัว เขาก็ว่าอย่างนั้น มันก็ถูกของเขา ถูกขั้นตอนแต่ว่าเป็นขั้นตอนที่ยังไม่ถูกต้องนะ ยังไม่ถูกขั้นตอนที่แท้จริง เราสังเกตดู ศาสนาพุทธเนี่ยมีหลักธรรมข้อหนึ่งที่สอนว่าอนัตตา อนัตตาก็หมายถึงว่า ความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน นี่เป็นหลักธรรมที่สำคัญเลย สอนเรื่องความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน นี่ถ้าเราไม่มีตัวไม่มีตนแล้วเนี่ย เราจะเห็นแก่ตัวได้อย่างไร เพราะไม่มีตัวตนให้เห็นแก่ตัว คนที่เห็นแก่ตัวนี่มีตัวมีตนนะ สอนเรื่องอนัตตา เพราะนั้นจึงไม่มีการเห็นแก่ตัวในพุทธศาสนา ปฏิเสธเรื่องตัวตน แม้แต่ปฏิปทาของพระพุทธเจ้าเอง ก่อนที่จะตรัสรู้เนี่ย ท่านก็ต้องออกจากบ้านจากเมือง ปลีกตัวไปแสวงหาที่วิเวก ไปปฏิบัติ ไปเฝ้าดูตัวท่านเอง จนเกิดปัญญา แล้วก็บรรลุธรรม แล้วก็ไม่ได้หนีไปไหนพอบรรลุธรรมแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วก็กลับมาอยู่ในโลกนี้มาสอนคนในโลกไม่ได้หนีโลกไปไหนแล้วก็ไม่ได้เห็นแก่ตัวด้วย แม้แต่สาวกรุ่นหลังๆนี้ก็เช่นเดียวกันนะ ดูอย่างครูบาอาจารย์ในสมัยปัจจุบัน สมัยก่อนท่านก็ปลีกตัวไปปฏิบัติ จนเข้าใจธรรมะ บรรลุธรรมแล้วกลับมาอยู่ในโลกนี้ มาเที่ยวสอนคนในโลกนี้เห็นไหมสมัยนี้เห็นว่าครูบาอาจารย์เนี่ยโอ้มีลูกศิษย์ลูกหาไปฟังธรรมกันมากมายเป็นร้อยเป็นพัน ท่านก็ไม่ได้ไปไหนและไม่ได้เห็นแก่ตัวด้วย แต่กลับมาเกื้อกูลโลก เพราะนั้นการออกไปปฏิบัติการปลีกตัวไปเนี่ย มันก็เป็นประโยชน์ ก็เป็นประโยชน์ เพราะเราสามารถกลับมาเนี่ย มาอยู่ในโลกได้อย่างหมดปัญหาเราจะเห็นว่า ญาติธรรมบางท่านเนี่ย ปลีกตัวไปปฏิบัติธรรม ไปได้พบได้เห็นสถานที่ดีๆสงบเงียบสัปปายะครูบาอาจารย์สอนธรรมะดีธรรมะที่ปฏิบัติก็ดี ญาติธรรมที่นั่นก็เป็นคนดี โอ้มีแต่ความดีมีแต่ความสุข ธรรมะเจริญมากขึ้น ไปปฏิบัติแล้วติดอกติดใจ แล้วก็กลับมาอยู่ในบ้านในเมือง มาแนะนำมาชักชวนกันไปปฏิบัติอันนี้ก็มีมากคือคนเราเนี่ยเมื่อเจอของดีแล้วเนี่ยก็ที่จะมาชักชวนกันไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เห็นแก่ตัวนะ แล้วก็ไม่ได้หนีไปไหนก็กลับมา ไปเพื่อปฏิบัติเพื่อไปฝึกฝนจิตใจ แล้วก็กลับมาอยู่ในบ้านในเมือง มาพูดให้ฟัง มาทำตัวอย่างให้ดูมาอยู่ให้เห็น ก็เป็นประโยชน์ที่สำคัญ เราอย่ายึดมั่นถือมั่นว่าการอยู่ที่บ้านที่เมือง โอ้อันนี้ดีที่สุดแล้วหรือการยึดมั่นถือมั่นว่าต้องออกไปอย่างเดียวจึงจะดีที่สุดอย่าไปยึดติด เราต้องลองดูครั้งที่เราอยู่ที่บ้านเราปฏิบัติธรรมเราทำได้ดีไหม ลองดูหรือเราออกไปปฏิบัติไปปลีกตัวไปปลีกวิเวก ธรรมะมันเจริญไหมให้เราเปรียบเทียบดู ว่าอันไหนที่มันเหมาะสำหรับเรา เราอยู่ที่บ้าน หรือออกไปปฏิบัติธรรมะมันเจริญอันไหนเจริญมากกว่ากัน เราอย่าไปยึดติดว่า จะต้องอยู่หรือจะต้องไปอย่างเดียวต้องลองดู เราดูว่าเราปฏิบัติแล้วกลับมาที่บ้านเราจิตใจเราเป็นอย่างไร มันสามารถสู้กับโลกสู้กับผัสสะได้ไหม คือมันต้องลองอ่ะมันอย่างมีใครยกอาหารมาหนึ่งสำรับเนี่ย เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกทานได้ว่าอันไหนที่มันเหมาะกับเราเนี่ยเราต้องเลือกดูก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าอยู่เพราะไปเพราะ บางทีเราอาจจะอยู่เพราะติดก็ได้ ติดบ้านติดความสุขติดครอบครัว อันนั้นมันก็ยังไม่ใช่ หรือเราไปเพราะอะไรไปเพราะว่าหนีงาน หนีปัญหาหนีครอบครัวอันนั้นก็ยังไม่ใช่ เราต้องดูว่า อยู่เพราะอะไรไปเพราะอะไร ถ้าอยู่เพราะว่าได้ปฏิบัติ ได้เต็มที่หรือไปเพราะได้ปฏิบัติได้เต็มที่สามารถทำให้ธรรมะเจริญได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นประโยชน์เราต้องรู้จักเลือกเอาลองดูลองดู เพราะสิ่งเหล่านี้ใครบอกเราไม่ได้หรอกเราต้องบอกตัวเราเอง เราได้เข้าใจเรื่องปัญหาต่างๆว่าโลกเนี่ยมีปัญหาหรือเรามีปัญหา เราจะเริ่มเข้าใจ บางทีเราเจอปัญหาแล้วเนี่ยใครที่มีปัญหาเราก็อยากจะช่วยเขาอยากจะบอกกับเขาแต่บางทีเราก็ช่วยเขาไม่ได้ แนะนำเขาไม่ได้เพราะเราเองก็ยังมีปัญหาอยู่ ยังช่วยตัวเองไม่ได้ยังไปช่วยคนอื่นได้อย่างไรเหมือนคนที่ยังว่ายน้ำไม่แข็งว่ายน้ำไม่เป็นแล้วก็ไปช่วยคนจมน้ำก็กอดคอกันจมน้ำเท่านั้น หลักการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะทำอะไรก็ตามจะคิดอะไรก็ตามจะพูดอะไรก็ตามจะต้องไม่ทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนแล้วก็ไม่ทำให้ตัวเราต้องเดือดร้อนด้วย ทั้งเราและผู้อื่นเนี่ยต้องไม่เดือดร้อนจึงเป็นการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง เพราะนั้นการอยู่ในโลกนี้ถ้าจะไม่ให้มีปัญหานะเราต้องมีสติ ศึกษาโลกศึกษาชีวิตศึกษาตัวเรา ให้รู้เท่าทันโลกแล้วก็รู้เท่าทันตัวเรา ว่าเป็นอย่างไร อย่างน้อยเราต้องเข้าใจว่าโลกเนี่ย มันก็ไม่เที่ยง มันก็มีแต่ความทุกข์ที่บีบคั้น ไม่มีใครสามารถบังคับบัญชาโลกนี้ให้ได้ดังใจเราได้ เราต้องเข้าใจในส่วนนี้ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยเราก็จะไปจัดโลกให้ถูกใจเราให้โลกนี้มันเที่ยงให้โลกนี้มีแต่ความสุขให้โลกนี้ในการควบคุมของเราอยู่ล่ำไปเนี่ยเราก็จะเป็นทุกข์ เพราะเราไม่เข้าใจโลกพยายามจัดโลกให้ถูกใจเรา แต่เราไม่ได้เคยจัดใจเราเนี่ยให้เข้าใจโลกเลย อย่างเนี้ยเราจะว่า โลกมีปัญหาหรือเรามีปัญหากันแน่ เนี่ยเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นเพียงแง่คิดนะ แง่คิดก็บางทีอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้นะก็อย่าเพิ่งด่วนรับแล้วก็ด่วนปฏิเสธแต่ก็ควรจะนำเอาไปพิจารณา